สวัสดีค่ะพี่น้องขอสิพามาอันเอาผ้าสแลมขึ้น ข้างเทิงเพราะว่า ขอยสิเอาอัน นั่นนะ ขึ้นข้างเทิงอัน ไปนั่นพ่อใหญ่อยู่ฟังผุ่นข่อยอยู่ฟังนี่เนาะซอยกันสองตายาย มันบางโพดนะข่อยเลยสิเอามาใส่ข้างเทิงนี่ ข้างล่างเขาบ่ใส่ดอกให้มันได้แดด ยังวะ มันสั่นติล่ะ You fold there too much or not, honey? You go in the end too much or not? I can't go that. <laughs> Okay. Do like this and put in here, honey. Okay. Okay, you go first. You go first. Yeah, good. Go more. You go first. Whoop, whoop, whoop. No, no, you pour in there, that will be good. Before I just go already, you know. Good. Yeah. You in the end first, I will be go later. ฝุ่นพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เราบ่ปาก <laughs> เราบ่ปากพี่น้อง มีแต่เมียเว้าผู้เดียว Good, good. โอเค บัดนี้ข่อยก็สิมาทั้งผีที่บ้านข่อย ข่อยก็ยังเตี้ยๆบัดพี่น้องเอ้ย แล้วเท่านั้น <laughs> I short, you know. I the short one. พ่อใหญ่เราสิเฮ็ดที่บัดนี้ข่อย เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง นี่โอ้พ่อใหญ่เราแข็งแรงว่ะ ว้าว พ่อใหญ่แข็งแรงพ่อใหญ่แข็งแรง โอเค ได้เลยได้เลยบาท ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอ้ come out already, honey.
Don't touch it.
I not touch.
Hang on, I'll get up.
โอ้โว้โว้โว้
Hang on, I'll
โอ้ wind, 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 honey.
I'll get up.
Wind, wind.
Please.
Careful.
I'll hold it for me.
Yeah, and you want the thing that เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว อัน เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่เราเฮ็ดเนาะ พ่อใหญ่ เราก็สิเฮ็ด อ่านี่
No, I'll have to pull it down there first.
When where put in the end first and like a carve up first. No, they would not fit yet. That's it. And there you can fold out and can do again.
Let's go inside.
นั่งว่า เป็นยังสั่นที่ละพี่น้องอ่ะ พ่อใหญ่อ่ะ ตะกูตาซิดออลิจะดินเอ็น นั่นละเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พ่อใหญ่ว่าจะไปฟังปุ่น ตัว เดี๋ยวค่อยสิตามเราไปเนาะ ตามเราไปพี่น้องตามเราไป ตามเราไปตามเราไป พ่อใหญ่เราสิมา เอ็นฟังพี่ เห็นบ่ มาเอ็นฟังพี่บัดนี้ โอ้ย พ่อใหญ่ข่อยเรา ข้าน ข้าน
You get the rake for me? Because it blew back over.
อ๋อ โอเค Where can I do that, honey?
The rake.
โอเค ได้วินนะ ยังวะ ยังสิละพี่น้องเอ้ย ดีตอนเราซอยข่อยแต่เมื่อเราบ่ซอยข่อยข่อยก็แล้วเลยเด้นี่ บ่ได้ธรรมดา แฮบแตะปีฟ้าว สันเราสิบ่ซอย <laughs> อ่ะ
I would have no problem. You wouldn't have lost yours.
โอ้ย อันละพี่น้องสงสัยเสียไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะฮู้แล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.